สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง FAYNWK เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะพา FC ทุกท่านมาชม โคกหนองนาของเราที่กำลังเริ่มปลูกนะคะ ยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะ แค่เริ่มปลูกนะคะทุกคน เรามาดูกันเลยนะคะ อันนี้เป็นสระน้อยของเรานะคะ เราลืมข่าวนะคะ เราเดินเร็วเกินไป ดอกไม้ของเรากำลังจะออกดอกนะคะทุกคน แต่ตอนนี้มันขาดแต้ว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 อันนี้เป็นคลองไส้ไก่ของเราที่เล็กๆตอนนี้ใหญ่มาก นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นต้นอีหยังวะภาษาไทย ต้นดอกมันป่า อันนี้เป็นแถวของหญ้าแฝกนะคะทุกคน นี่ ตอนนี้กำลังพัฒนา เรากำลังตัดหญ้านะคะทุกคน หญ้ายาวมาก อันนี้เป็นสระของเรา นี่ มองไปตรงนี้ก็จะเป็นวิวสวยๆ ตรงนั้นก็จะเป็นหญ้าแฝกอีกเหมือนกัน อีกประมาณสัก1อาทิตย์เราก็จะทำการเอาปลามาปล่อยนะคะทุกคน ต้นนี้เป็นต้นมัมเบอรี่นะคะ นี่ มัมเบอรี่จะเป็นแถวแถวนี้ มัมเบอรี่แล้วก็ต้นมะกรูดโอ้มีผีเสื้อด้วย อันนี้เป็นต้นหญ้าแฝกของเรา อันนี้เป็นต้นข้าวนะคะทุกคน ซึ่งเราก็ จงไว้ตัดบ้างไม่ตัดบ้างนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นของเล็ก ของเรา นี่ เอาค่ะ <laughs> ต้นมีนะคะ ต้นมะพร้าวต้น กล้วยของเรา นี่ อันนี้ต้นมะมี อันนี้เป็นสระใหญ่ๆนะคะ FC ทุกท่าน โคกหนองนาของเรา ตั้งอยู่ เส้น101 วาปีนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่า FC ใครผ่านไปผ่านมา ต้องอีกประมาณสักหนึ่งปีได้ไหม อีกสักหนึ่งปี เราถึงจะได้พร้อมที่จะต้อนรับ FC ทุกท่านนะคะตอนนี้เรากำลังปลูกอยู่นะคะทุกคน อันนี้จะเป็นแถวของต้นตะไคร้ของเรา นี่ อันนี้หญ้าก็กำลังตัดนะคะ นี่ วันนี้เราก็จะขอจบคลิปรีวิว เอ้ยไม่ใช่รีวิวสิ วันนี้เราก็จะขอจบคลิปพา FC มาเที่ยว ชม โคกหนองนาของเราไปก่อนนะคะทุกคน เราก็จะเจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย